นี่ ช่างเคียดแค้น วันนี้ขอเสนอคำว่า มัวแต่ให้อภัย แล้วเมื่อไหร่จะได้เอาคืน อารักกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาพบกับผมmeesombut gamer นะครับผมใน part ที่ 5 กันแล้วนะครับผมกับเกมที่ชื่อว่าsifuนะครับผมยอดปรมาจารย์ยอดเซียนชะตาต้องแขนของสุดยอดปรมาจารย์กังฟูนะครับผม ซึ่งในเกมนี้นั้นนะสันติไม่ใช่ทางออกนะครับผมแต่สันมือนี่แหละตอบโจทย์โจ ใน part ที่แล้วนะครับผมเราก็ได้ปราบยอดเซียนมือระฆังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใน part นี้เราก็จะได้เหลือบอสตัวสุดท้ายนะครับผมซึ่งเป็นบุคคลที่ ฆ่าพ่อของเราฉะนั้นเราจะต้องรีบไปปราบโดยเร็วที่สุดเราจะเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ The Sanctuary นะครับผมไปลุยกันเลยโอ้ ท้องฟ้าสดใสงดงามเนี่ยเราขึ้นมาเขาเป็นฉากหลังเป็นตึกอาคารนะครับผมเหมือนเราจะขึ้นมายังยอดเขาของสำนักต่งเตี๋ยวต่งเต้านะครับผมโอ้โหเราพร้อมที่จะเดินเข้าไปแล้วนะครับผม โอ้เปิดประตูเลยไม่รีรอแต่อย่างใด เฮ้ยประตูนี้มันเอามาเป็นอาวุธได้ไหมเนี่ย มีใครมาเฝ้าอยู่ข้างหน้าก็ไม่รู้
欢迎来到养生堂，
ยินดีต้อนรับสู่ Sanctuary
这里是收容身心受伤之人的地方。
สถานที่แห่งนี้นั้นรวมซึ่งบุคคลที่ร่างกายและจิตวิญญาณซึ่งแตกสลายไปแล้ว
我们欢迎所有人，但他们只需要带着一颗谦卑而平和的心就好。
ยินดีต้อนรับทุกท่านตราบที่พวกเขาก้าวผ่านประตูด้วยความถ่อมตนและความสงบความสงบอะไรนี่ไง ความสงบเหรอไม่มีสงบทั้งนั้นแหละความ มีแต่ความรุนแรงที่เครียดแค้น อันนี้ลูกกระจอกใช่ไหมเอาหัวหน้ามาเลย แทงเข่าตบหน้า โอ้ยมีแต่ลูกกระจอก มีอะไรให้ช่วยเหรอ หยางอยู่ไหน หยางอ่ะข้างบนข้างบนเหรอขอบคุณมากขอบคุณมากขอเสยทีนึงนั่นคือสำนักตำหนักสมาธิหรือเปล่า แต่เราขอเยี่ยมร้านอาหารก่อนนะทุกคน โอ้โหเช็ดถูพี่ช่วยเช็ดไหมน้องพี่ช่วยเช็ดไหม ขอเช็ดหน่อยเช็ดหน้าให้ลุกขึ้นมา จั่วจั่วเอ้ยนี่ไงแพรรี่เตะตัดขาไปหนึ่งทีเอามาข้างหลังเอ้ยโอ้โหนี่กระโดดเตะ เอาคืนเอาคืนไปอาจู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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวพี่ทีละตัว แทงเข่าเอ้ยอาจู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  สลบไปซะเรียบร้อยไปหนึ่งตัว ตบหน้า สะท้อนไปนี่ไงอัดกำแพงเหลือเชฟเหรอพี่เชฟพี่เชฟ พี่เชฟต่อยแรงไปป้าเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดนจับทุ่มลืมไปแล้วว่าท่านี้หลบยังไงไม่ได้เล่นนานนี่ไง เชฟเหรอ เชฟก็ตบร่วงอะครับอุ้ยเจองูเห่าอัปเกรดก่อนเลยไปโอ้โห มาสำรวจครัวหน่อยสิ เผื่อใช้อะไรเป็นอาวุธได้ไหมไม่ได้เฮ้ยเปิดเตาไว้เดี๋ยวก็ไหม้หรอกเพ่ โอ้โทษทีที่มารบกวนเดี๋ยวเราไปห้องนู้นต่อดีกว่า ห้องอะไรอะทรีทเมนต์อย่างนั้นหรอ โอ้โห เข้าไปเยี่ยมชมซะหน่อยสิ ที่นี่มีอะไรให้ชมไหมครับโอ้มันจะเป็นสิทธิ์รักสิทธิ์ถั่วโอ้ ทำอะไรกันน่ะทุกคนเล่นอาราบิกเหรอ
该结束今天的课程了，
โอ้ขอเรียนด้วยคนครับ
我得去问候我们。
เอาหันมาทำไมนี่ไงหันมาก็ยินดีสอนฝึกสอนให้ ฝึกสอนให้เอ้าต่อยไม่โดนเอ้ยไม่ต่อยไม่โดนนะ ไปเล็งตัวนี้ก็ได้ อุ้ยโดนลูกกระจอกต่อยยอมไม่ได้ไปดิ หมาวิ่งเข้ามาเลยโจ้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  ต่อยกระเพาะต่อยกระ ท่าหมัดทะลวงไส้ สกัดขาล้มแล้วก็อ้วกอ้วกลุกขึ้นมาอึกอึก ถีบ มาตาเองแล้วเอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันโหดไอ้นี่มันโหด โหดเหรอ แต่มีแค่หมัดก็ไม่กลัวหรอกนะ มีแค่หมัดก็ไม่กลัว หัวหัว โอ้บล็อกบล็อกโอ้ มาดิ โอ้โอ้ หมัดต่อยกระเพาะ ล้มไปอึ๊บเอ้ยเดี๋ยวพี่เยอะเกินนี่ไงเรียบร้อยนี่ไงเป็ดอ่ะน้ำพุไปเลยมาไปกันต่อ เฮ้ยห้องนี้เข้าได้ ขอเยี่ยมชมหน่อยครับห้องนี้มีอะไรไหมเอ่ยมีอะไรไหมมีอะไรไหม ขอเยี่ยมชมหน่อยครับ เจ้าเฮ้ยปีนไปไหนแล้วปีนตามไอ้จ้าไอ้จ้า เออ เรียบร้อยล้มไปเจาะเจาะสองที โอ้ยไอ้นี่มันหลบเก่งอ้อโดนเตะหัวสันหัว เอาคืนไป เจาะเจาะบ้าง ถ้าพี่พิฆาต เรียบร้อย มาพี่ขอสำรวจทุกซอกทุกมุมในนี้อ่ะ ในนี้เผื่อมีอะไรดีๆจะแนะนำเรา เนี่ยแหละแนะนำได้ดีมากที่อัปเกรดไปตอนนี้เราถึงขั้นแบบว่ายอดเซียนปรมาจารย์เซียนหนึ่งยี่แล้วนะครับผม ใครมันจะโหดไปกว่าเราวะโอ้ มาดิพี่มีขวดโทษที จัดหนักจัดหนักจัดเต็ม อ๋อเดี๋ยว ห้ามเยอะ เอ้ยอย่าลุ่มอย่าลุ่ม เอ้ยเดี๋ยวเอามีดมาก่อนเอามีดมาก่อนเอาตัว เอาตัวเอาตัวอ๋อเดี๋ยว ไอ้นี่มันเก่งนักหรอ โอ้ยเดี๋ยวแพรรี่แตก มาขอโฟกัสหน่อยแล้วก็งูเขียวหางจกนะ ไอ้โอ้โหโดนจับทุ่มเดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้วไอ้โอ้โห ไปแล้วหนึ่ง ไอ้ สะท้อนแพรรี่ได้เว้ยเตะล้มไปที่แล้วก็ลุกขึ้นมาจั่วจั่ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เรียบร้อยนี่ไงนี่ไงเตะตัดขาไป โอ้นี่มันห้องเฮ้ยเดี๋ยวกุญแจอะไรมา Aromatic Garden น่ะ โอ้นี่มันห้องพักผ่อนหย่อนใจนี่นา ไปกันต่อเอาแหละห้องนี้เคลียร์เรียบร้อยได้กุญแจส่วนหลังบ้านมานะครับผม เปิดประตูนี้ใช้กุญแจเรียบร้อยดูซิว่าเราจะเจอกับ อะไรตรงนี้อุ้ยทำไมลานมันกว้างแปลกๆลานมันกว้างแปลกๆอ่ะโอ้โหแต่มีอ้วนยืนรออยู่ สวัสดีพี่ ผมมาเที่ยว ครับ ผมที่เย่าเอาไอ้นี้ก่อนเลยเพราะไอ้นี่มัน เฮ้ย ไอ้นี่มันเก่ง นี่มันนักมวย อาจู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  เอา อาวุธมันก่อนลุกขึ้นมา นี่ไง ล้มไปก่อนแล้วก็กระบี่กระบองวิชากระบี่กระบองพี่มาแล้วจ้าเฮ้ยกดไม่ติดกดไม่ติด เอ้ย โอ้ยกด X ไม่ได้เอ้ยอันนี้มันถืออิฐ ถืออิฐเหรอจ๊ะ เอ้านี่มันเอากระบี่กระบองมา ขอหวดหน้าหน่อย ตบหัว ตบหัวตบหัวป้องป้อง ปาอิฐใส่นี่ไงล้มไปอ้วนก็เอาอยู่เจ้าโต ตบไม่ยั้งอะครับ ไอ้ฝั่งนี้ก็มีคนนั่งก๊กอยู่นั่งทำอะไรครับนี่อะไรอ่ะรูปปั้น ท่านมาที่นี่เพื่อรักษาตัวเหมือนกันเหรอเขาบอกว่าที่นี่เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์มากมายรักษาอะไรเรามาแก้แค้นวุ้ยไม่ได้มารักษา เอาล่ะขึ้นต่อเลยอันนี้มา เฝ้าทำไมเฝ้าทำไมลุกขึ้นมา โอ้ยอันนี้ไอ้นี่มันเตะตัดขาเรา ตบหน้า จะเตะตัดขาเหรอนี่ไงตบจ้าโต้ เจอข้อศอกไปดี อุ้ยเดี๋ยวจุกจุก เอาคืนไว้ ขอทีบเอาอิฐไปกิน ล้มไหม มา ไอ้จ้าจูจ้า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 ไอ้อะ โอ้ยโอ้ย มาดิเอาคืนไปเรียบร้อย ขาหักไปครับ ไม้กระบอง วิชากระบี่กระบองใช้กับพี่ไม่ได้ผลอุ้ย มา กระบองกระบี่โอ้ยพี่เรียนมาพี่สู้กับตัวโหดมาแล้วเอ้ยไอ้เอ้า เมื่อไหร่กระบองมันจะหล่นไปแล้วเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยว ไอ้ เตะตัดขาก่อนเดี๋ยวจะตายแล้วเฮ้ยโอ้โห โอ้ย58 ปี ก็ยังไม่แก่มากหรอกน้องพี่ยังสบายๆชิวๆก็มาดี เดี๋ยวอาวุธมันก่อนอาวุธมันหล่นไป มันเก่งด้านอาวุธลุกขึ้นมา ลุกมาไหม มาดิพี่มีกระบองแล้วพี่ก็เก่งเหมือนกันนุ้ย เมื่อกี้ทำอะไรไว้ เมื่อกี้ทำอะไรไว้ โอ้ห้องเก็บไหนะครับผมโอ้ มีของแบบว่า สะสมไว้นะห้องนี้มีที่อัปเกรด แสดงว่าเนี่ยแหละ ประตูถัดไปนี่แหละคือของจริงอัพก่อนนะครับมาเลย ศัตรูคู่แค้นของข้าตั้งแต่ยังเด็ก เอาละเจ้า ซาสึเกะ ฉันมาแก้แค้นแล้ว
我们一起训练的时光的确，
นี่ก็ผ่านมานานแล้วสินะตั้งแต่สมัยที่ข้าฝึกฝนให้ท่าน
我们是一家，
เราเคยเป็นครอบครัว
至少我曾是这样。
อย่างน้อยเราก็เชื่อแบบนั้นนะ
然而，
แต่แล้ววันที่มืดมนที่สุด
在我最黑暗的日子，
ก็ได้เริ่มต้น
你父亲暴露了他的真面目。
พ่อของท่านได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง
他从不关心
เขาไม่ได้สนใจพวกเรา
我，把我赶了出去。
แม้สักนิดและก็ไล่ข้าออกไป
他抛弃了。
ทอดทิ้งพวกเรา
告诉
บอกข้ามาสิ
我，为救深爱之人于水火，
ท่านจะทำอย่างไรหากจะต้องช่วยคนที่ท่านรักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
换做你会怎么难道你不会跨越红线？
ไม่ใช่ว่าท่านก็ข้ามเส้นอย่างนั้นเหรอ
难道你不想逆天改命？
ทำร้ายทุกกฎเกณฑ์แหกทุกกฎ ข้ามผ่านมันไป
难道你
แล้วท่านไม่เลือกที่จะ
不敢挑战死？
ท้าทายความตายด้วยตัวเองงั้นหรือ อาจจะหมายถึงให้เราตายเพื่อความสงบสุขของผู้อื่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม
你想复仇，小弟？
ท่านต้องการที่จะแก้แค้นอย่างนั้นเหรอ น้องชาย เนี่ยเราเป็นน้องชายแล้วเนี่ยเอ้ยพี่เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอ้ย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 เดี๋ยว ห้ามเยอะจังห้ามเยอะจังเรา เอาเดี๋ยวอาจูอาจูท่าเหมือนเราเลย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ท่าเยอะเกินของูเขียวเอ้าโฟกัสไม่ได้หรอ โฟกัสไม่ได้ เอาใหม่มาเลยเอา โอ้ยเดี๋ยว มันโหดจังเอาเฮ้ย เอ้ย พี่โหดจังเฮ้ย ตบหน้ากันทำไม เออเฮ้อ เออเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เอาคืนไป เอ้ย เยอะเยอะเยอะ มาดิ มาดิโอ้ยโดนต่อย โอ้ยนี่มันท่าเหมือนเราเลยนี่หว่า
打得再好些，
ลอกเลียนแบบหรอ
努力一点。
Try harder เอ้ย โดนอะไรวะเนี่ยทำไมมันโหดจังอ่ะอี ตายอีกแล้ว60แล้วจ้าแก่ขึ้นอีกขั้นแล้ว
得罪了你父亲。
ข้าได้ช่วยผู้คนไปมากมายตั้งแต่ปราบพ่อของเจ้าลงแต่เจ้ากลับไม่ยอมรับมันเจ้ามันมืดบอดไปกับการแก้แค้น โอ้โหท่ามเยอะมากอะ เราบุกเข้าไปบูมบาไม่ได้ เราต้อง ต้องบล็อก ต้องบล็อกต้องบล็อกเอ้ย เออเออเอออ่ะ เฮ้อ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 โอ้
你真
โอ้อะโอ้ย สู้โคตรยาก61แล้วจ้า มีชีวิตอีกหลายๆปีเลย ได้10 ปีอ่ะ มาดิมาสู้กับพี่อีก10 ปี อุ้ยอุ้ยศอกศอกศอกเหรอ ต้มยำกุ้งเหรอ ตบหน้าอาจู้อาจู้อาจู้โอ้ย
打得再好些。
มันถีบกล้าถีบกันได้ลงคอ มาดิ68 หมัด78 หมัด โอ้ยเดี๋ยวล้มแล้วเฮ้ย62ข้าแก่แล้ว ข้าไม่ตาย จืดงูฉกงูฉกท่างูฉกนะ ท่าถีบหน้าท่า งูฉกหน้าอุ้ย งูฉกหน้าไม่ติด เรียบร้อยไปเลยนี่ไงอู้โดนแทงเข่าโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอู้โดนถีบเอ้ยโอ้โห นี่มันย้อนกลับมาในฉากแรก ฉากที่พ่อของเรา โดนถีบ ระลึกถึงความหลังกันเลยทีเดียว
到头来，你还是我所认识的那个孩子，
ในท้ายที่สุด เจ้าก็ยังเป็นเด็กคนเดิมที่ข้ารู้จัก
弱小如同我杀你父亲一样。
ไร้กำลังเหมือนคืนที่ข้าฆ่าพ่อของเจ้า
你能站在我面前，
เจ้ามาอยู่ต่อหน้าข้าก็เพียงเพราะเจ้านั้นเป็นเพียงแค่ทายาท
全仰仗这个重。倘若我把它从你手中夺走，
แต่ถ้าข้าขโมยทุกสิ่งมาจากท่านล่ะ
再次害怕死亡吗？
เจ้าจะกลัวความตายอีกครั้งหนึ่งหรือไม่
你说的才像是那个害怕。
คำพูดนั้นน่ะท่านฟังดูเหมือนจะกลัวมากกว่านะโกรธ โอ้ยเลือดมันลีเลือดมันลี
我打赌
อาจูอาจูโอ้หมัดมังกรมันใช้หมัดมังกร
你算
หมัดหมีหมัด หมัดอาจารย์sifu โอ้แรงด้วยเอ้ย มันใช้หมัดipmanแล้ว หมัดรัวใส่หน้าเรา เฮ้ยหมัดมังกรอีกแล้ว เลือดเราเหลือ0โดนเสยคาง63แล้วจ้าดีนะขึ้นทีละปีมา เอาอยู่ นะ เฮ้ยหมัดมังกรอีกแล้วเอ้ยเดี๋ยวหลบ แทงเข่าแล้วก็หมัด งูไอ้เดี๋ยว งูหางกันดิ่งเฮ้ยมันหลบได้โอ้ยตีกำแพง มาจกหน้าอุ้ยจกไม่ทันอีกแล้ว เอ้ยจะตายอีกรอบแล้วเว้ยใจเย็น โอ้ยมึนโอ้โดนเตะ โดนเตะหลบได้เว้ยรอบนี้หลบได้ หลบได้ซะเมื่อไหร่เฮ้ย64แล้วเฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะโอ้ยโอ้โหมันไต่กำแพงเหรอ ไอ้กันได้อุ้ย มาหลบ อ๊บโอ้ ถีบ ไอ้เจ้า ต่อยท้อง เดี๋ยวโอ้โหมันมีแต่หมัดมึนมีแต่หมัดทำให้เรามึน แทงเข่า แล้วจูด จกหน้าอุ้ยโอ้โหจกหน้าไม่ทันอีกแล้วเรียบร้อย65แล้ว ดีนะแก่ขึ้นทีละปี มาเอาอีกรอบ มาดีอีกรอบก็ได้ กันได้ทุกหมัดจู้หมัดมังกร เอาคืนไปเอาคืนไปอย่างหนัก เรียบร้อยนี่ไง โอ้ยโดนตบหน้าเดี๋ยวโอ้ยเฮ้ยมันเอาสร้อยเราไป เราสกัด เอ้ยจ้าจ้า เป็นไงแล้ว กากเลือดไหมล่ะ แกทำพ่อข้าจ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 ้า หมัดพิฆาต หัวไทย ทะลวงไส้ เจ็บปวดไหมเล่า นี่แหละคือการ แก้แค้น ของข้า ในที่สุด ข้าก็ทำได้ ท่านพ่อ กลับไปเป็นตอนเด็ก กลับสู่ วัยเด็กอีกครั้ง เห็น หลุมศพ
你本应保护护身符，
เจ้าควรที่จะเป็นคนปกป้องเครื่องราง
却监身自盗。
ไม่ใช่ขโมยมันไป
这样才能救他们，师傅。
นี่เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยพวกเขาได้ท่านอาจารย์sifu
未能遵守你的誓言。
เจ้าผิดคำสาบาน เจ้าไม่คู่ควร เอาละ ไปซะ ไปได้แล้ว เฮ้ย นี่เราทำอะไรผิด เราแค่ มาแก้แค้น ผู้ที่มีวิทยายุทธและคุณธรรมจงทำให้ผู้อื่นรู้ว่านี่แหละของจริง มือสาดแสงออกไปอย่างรวดเร็วเหมือนสายฟ้า และอีกฝ่ายขอยอมแพ้ไม่ต้องการสู้อีกต่อไป เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านก็จบกันไปนะครับผมกับเนื้อเรื่องหลักของเกม sifu นะครับผมเราก็ล้างแค้นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ใช่จุดจบที่แท้จริงนะครับผมเรากลายเป็นบุคคลที่ไม่คู่ควรกับ สร้อยจีเสนีสงั้นแสดงว่ามีจุดจบอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือการที่เราไม่ฆ่าใครเลยนะครับผมทั้ง5คนที่ผ่านมาเราจะถึงไปสู่จุดจบที่แท้จริงได้เอาล่ะทีนี้เราก็มีช่วงตอนพิเศษกันนะครับผมเพราะว่าคลิปจบไวไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาต่อช่วงพิเศษกันนะครับผมเอาละเราจะไปลุย Arena Challenge กันนะครับผมใน challenge นี้เราจะต้อง stay as young as you can นะครับผมก็คือเป็นอายุยังหนุ่มเท่าที่เรายังหนุ่มไหวนะครับผมภายใน5 turn นะครับผมเราไปลุยกันเลยเอาละใน challenge นี้เราจะต้องแก่ให้น้อยที่สุดนะครับผมพูดง่ายๆคือ5แก่ใน5 wave นั่นเอง เราต้องเล่นแบบ safe safe เลยครับอยู่แบบ safe safe เอ้ยไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ อย่าลุมอย่าลุมพี่น้องอย่าลุมอย่าลุม พี่ไหวหมดมาดิอาเจ้าพี่ฝึกวิชามาแล้ว ไปดัดขาแล้วก็ต่อยโจ๊ะ สองทีน็อกไปเลย ทีบเอ้ยเดี๋ยวขอเคาน์เตอร์หน่อย ตบหัวเมง หัวเมงแตกเอ้ยเดี๋ยวพี่จะแก่อีกแล้วเหรอ ยังไม่อยากแก่หนุย เฮ้ยเดี๋ยวไอตัวใหญ่ ตัวใหญ่เหรอสกัดขาเข่ากระแทก โอ้โจ้ฉกหน้า ถีบ สไลด์ สกัดขาอ้อ มาถึงก็โดนมันเสยคางแก่ขึ้นอีกปีแล้วเฮ้ยเวฟแรกก็ไม่รอดแล้ว น่าประทับใจเหรอ น่าประทับใจเหรอ เข่ากระแทกอ้อเดี๋ยว อะไรครับเนี่ยเปิดแป๊บเดียวแก่ขึ้น2 ปีแล้วไก่ยักษ์เบิ้มตัวเดียวอุตส่าห์ซิกแซกมาตั้งนานเฮ้ย ซิกแซกมาตั้งนาน เองก็ไม่ให้ข้าปราบสักทีไอ้ ออก หุยโหดไปโหดไปแล้ว อะไรเนี่ยถ้าเข่ากระแทกหน้านี่มันโหดเกินไปแล้วเฮ้ย โอ้ยแล้วจะหลบยังไงแล้ว หลบหลบอะโจ้โดนเข่าหรือโดนเข่า ไม่ใช่เข่าไม่ใช่เข่าแต่ว่าเป็นเข่าจนได้ โอ้ยจบที่เข่า เฮ้ยไอ้ ตายไปซะ โอ้โหกว่าจะตายได้ โอ้มาแล้วลูกกระจอกลูกกระจอกพี่ไม่กลัวล้มไปเลย ขอเก็บลูกกระจอกก่อนเจ้าเจ้า เดี๋ยว ลูกกระจอกไปแล้วอีกหนึ่งตัวอันนี้เหรอไอ้นี่ตัวเก่งเหรอเฮ้ยตัวเก่งเหรอ ตัวแรกยังเก่งกว่าอีก เอ้าเอ้าวู้วู้อ้ออะไรเนี่ยโดนข่าวอีกแล้ว โอ้ยจะ10แล้วจ้า แก่ขึ้นทุกปี ไม่ยอมหรอก อย่าใช้เข่าพอก็ร้องละ ตายไปแล้วเวฟที่3มาดิ อันนี้ถืออาวุธถืออาวุธเหรอจ๊ะ ก็ไปก่อนเลยถืออาวุธ มาใช้อาวุธบ้างก็ มาเอาใหม่รอบเนี้ยเอาจริงล้มไปก่อนเลยสอง เอ้ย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 จื้ออาจื้ออาจื้ออาจาโจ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  กันได้เว้ย ไปเลยหนึ่งตัว วัดชอวัดชอ วัดชาวัดชาไปหนึ่งตัวจ้า ไปเลยอีกหนึ่งตัวจ้า พี่ไหวไหมหมัดพี่ไหวไหมเล่า พี่ไหวพอไหมเล่าโจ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  อะไรอีกตัวหนึ่งได้ไหมเล่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนเข่ากระแทกอีก ไอ้ย่าหลบหลบ มาดิอ้อยนี่ไงเข่ากระแทกมาแล้ว จ้าบล็อก สกัดขาล้มล้มโฟกัสสกัดขาล้มไปสิแล้วก็จวกจวกหน้าสองที นี่โดนฮุกซ้ายเรียบร้อยล้มลงไปนอนไอ้ โกรธมากโกรธแล้วนะ เฮ้ย โดนเข่าหน่อย สกัดขาไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ อีกทีเดียวเอง ล้มไปซะ หมาลูกกระจอกก็โดนไปก่อนเลยนี่ไงลูกกระจอกตัวที่หนึ่ง ลูกกระจอกตัวที่สองไหม เอ้ย ลูกกระจอกตัวที่สอง ลูกกระจอกตัวที่สามนี่ไง เจอแล้วตัวเก่งตัวเก่งเอ้าเอ้าไอ้นี่มันผิวไอ้นี่มันผิวเหรอ มาใหม่อีกรอบมา ล้มบ้างสิเมื่อกี้ทำอะไรไว้เมื่อกี้ทำอะไรไว้เมื่อกี้ทำอะไรไว้ เมื่อกี้ เอ้ยไม่ไหวแล้วนะอย่าอย่าอย่าแล้วก็ล้มลงไป มาใครลายต่อไป นี่ไงไอตัวถือไม้ไอตัวถือไม้เป็นลายต่อไป อาเจ้าอาเจ้าอาเจ้า เหม่งแตก เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ป่าไม้ ไปอีกหนึ่ง ทุบหน้าพัง ทำอะไรเฮ้ยจะจับเหรอจะจับเหรอเฮ้ย หลงไป พลังขึ้นเต่าเรียบร้อย ไหนไปขาตบหน้า มาแล้วเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอ้ยโอ้โห พวกนี้มัน ต่อคอมโบกันสุดยอดเกินไปแล้วเฮ้ย มา ไอ้พี่ชิวเฉามาเหรอเฉามาเหรอ ไปเลยตัวหนึ่ง แล้วก็อาวุธมา ลูกกระจอกเข้าไปก่อนดี เหลือลูกพี่ไว้เหลือลูกพี่ไว้เอ้ยลูกพี่มันเก่ง ลูกพี่มันเก่ง ลูกพี่เก่งเหรอเก่งเหรอเฮ้ย เก่งอะไรเก่งอาจ้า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  จกงูเขียวหางจกหน้า เรียบร้อยเรียบร้อยล้มลงไปนอนเอ้ เฮไอ้ไอ้เฮอะไรเฮเฮอะไรเฮเฮเหรอ จ้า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 ตบหน้า อาโจอาโจอาโจ อาโจอาโจเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย70แล้วเฮ้ยชีวิตสุดท้าย เว็บสุดท้ายแล้วเฮ้ย ขอหน่อย ขอหน่อยอย่าเพิ่งทำร้ายกันอย่าเพิ่งทำร้ายกันได้ลงคอ ไอ้ ไอ้ไอ้ตัวนี้ตัวเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเก่งไว้ที่หลังอ่ะลูกกระจอกก่อน ลูกกระจอกก่อน ลูกกระจอกไปแล้ว เหลือแค่ตัวนี้แหละมาดิ มาดิมาดิ เอ้ยโฟกัสไม่มีโฟกัสหมด ใจเย็นพี่ใจเย็น จ้า จ้าจ้าจ้า จ้า ยอม ข้าขอ ยอมแพ้ไว้เพียงเท่านี้ แล้วกันนะตู้เอาล่ะครับท่านผู้ชมทุกท่านก็จบกันไปนะครับผมกับ part ที่ 5 นี้ครับผม meesombut gamer นะครับผมก็ขอจบซีรีส์ sifu ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมหากท่านใดชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมท่านใดที่รับชมมาถึงตอนนี้ก็กราบขอบพระคุณมาจนถึง ตอนนี้เลยนะครับผมกราบขอบพระคุณมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับผมกราบผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe?